มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานและเงินสงเคราะห์พระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดลพบุรี จังหวัดแพร่ และจังหวัดตรัง วันนี้ณบริเวณหน้าอาคารพาณิชย์ สาม ชั้น สาม คูหา คูหาเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ และ หนึ่งร้อยหกสิบหก ชุมชนหลักเมือง ตำบลบ้านหมี่ อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อน โดยมีนายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ราชการจังหวัดลพบุรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่ครอบครัวนางสาวอ่อนเกษมเพิ่มพูนพาณิชย์ซึ่งอาคารพาณิชย์เลขที่หลังดังกล่าวเป็นที่อยู่อาศัยและประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้บาดเจ็บสองรายไม่มีผู้เสียชีวิต สาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร การได้รับสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรีอาทิสำนักงานเหล่ากาชาดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองที่ทำการปกครองอำเภอโคกสำโรงรวมทั้งผู้นำท้องถิ่นท้องที่ได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้วย วันนี้ณหมู่หนึ่ง ตำบลป่าแดง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายชัยสิทธิ์ ชัยสำริดผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่สามครอบครัวที่บ้านอยู่อาศัยสร้างใกล้เคียงกันและประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย นางรันจวน วิเชียรกันทา อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด ได้รับความเสียหายทั้งหลัง นางผานิชเขื่อนทา อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับสี่ ได้รับความเสียหายทั้งหลัง และนางสาวสมจิต ภัทรจิกุล อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับเจ็ด ได้รับความเสียหายทั้งหลัง การได้รับสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ณ อาคารอเนกประสงค์หมู่ สี่ องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสุกร อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบวาตภัยเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ โดยมีนายทรงกรดสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทาน ให้แก่ครอบครัวนางหม่นหมาดหลู ซึ่งนางหม่นหมาดหลูอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี เสียชีวิตจากเหตุวาตภัย พายุ และลมกระโชกแรง ส่งผลให้เรือโดยสารล่ม บริเวณเส้นทางเดินเรือโดยสาร ท่าเทียบเรือท่าข้ามเกาะสุกร พื้นที่หมู่สอง ตำบลเกาะสุกร อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้รอดชีวิต สาม ราย ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตรัง และสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตรัง ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยที่เสียชีวิต และครอบครัวที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันด้วย